สวัสดีทุกท่านครับ คลิปนี้ก็จะมาบอกเรื่องราวของซ้อสุมิและอาจารย์เบลครับ ที่หมู่บ้านนี้เพิ่นบ่ได้เอ่อให้แนวทางลาวพัฒนาเนาะครับเช้านี้เพิ่นมีการโพสต์ Facebook ครับ ว่าซ้อสุมิขอยุติการให้แนวทางฟรีไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามเราทั้งสองคนด้วยนะคะสำหรับการทำบุญหรือช่วยเหลือสังคมทางทีมงานซ้อสุมิยังคงดำเนินการต่อไปขอบคุณที่ติดตามเด้อสำหรับ อาจารย์เบลกับมาแนวทางเดียวกันอาจารย์เบลขอยุติการให้แนวทางฟรีในเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามครับทางทีมงานซ้อสุมิและอาจารย์เบลยังคงดำเนินการต่อไปขอบคุณที่ติดตามเด้อนะ เอาก็คือว่า <laughs> เป็นนิมิตหมายแบบใหม่ นะเพิ่นว่าอาจจะมี แนวทางที่ บ่แม่นให้แบบนี้อีก อาจจะมีการมีค่ามีนั่นจักหน่อยนะครับเนาะโปรดติดตามเด้อมีเรื่องเล่าวอะไรเพิ่มเติมก็จะมาบอกกับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ